ถ้าพร้อมนะครับรอฟังสัญญาณนะครับ
โอ้ตบมือเลยครับนี่ครับมาครับเรียกว่าไม่มา
สีชมพูเลย
ตบมือครับตบมือครับ ผู้ปกครองก็ตบมือได้นะครับ โอ้ โอ้โห ตบมือครับ
ตั้งแต่3ถึงตอนนี้อ่านนี่สีไม่รู้เรื่อง
ครับได้
เขาเป็นพิธีกรอ่ะเดี๋ยวเขาไม่พูดก็ไม่มีงานทำหรอก
โอ้ มีกองเชียร์สีเขียวมาบอกให้พากหน่อยพากหน่อย มีกระพริบตาครับโอ้โห อาจารย์อันนั้นเป็นตาหรืออะไรครับ อ๋อตื่นแล้วนะครับ
ตื่นจากความฝัน
เมื่อคืนสีเขียวเนี่ยนอนดึกขึ้นคัทเอาท์สุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย เลยต้องกระพริบตา แน่ๆมีกระพริบอีกโอ้โห โอ้โหกระพริบ